อธิบายอารมณ์ความรู้สึก ภาษาเยอรมันไปฟังกันเลยจ้า Mir ist langweilig แปลว่า ฉันรู้สึกน่าเบื่อ ฉันรู้สึกน่าเบื่อ Mir ist schwindelig ฉันรู้สึกวิงเวียน แบบหน้ามืด คล้ายจะเป็นลมอะไรประมาณนี้นะคะ แบบวิงเวียนศีรษะ Mir ist schlecht แปลว่าฉันรู้สึก ไม่ดีเลย อืม รู้สึกบ่ดีบ่เป็นตาอยู่นะจ๊ะ Mir ist schlecht. Mir ist kalt ก็คือ ฉันหนาว ฉันรู้สึกหนาว ฉันรู้สึกหนาว Mir ist warm ฉันรู้สึกอบอุ่น ฉันรู้สึกว่าอบอุ่น แบบบ่หนาวบ่ร้อนเนาะไม่หนาวไม่ร้อน Mir ist heiß ฉันรู้สึกร้อน Mir ist heiß ฉันรู้สึกร้อน แล้วถ้าเกิดว่าร้อนมากล่ะ เราก็สามารถพูดได้ว่า Mir ist ganz doll heiß ว้าว ฉันรู้สึกร้อนมากร้อนร้อนตับแตกเลย ร้อนตับแตกเลย แต่ระวังคำนี้นะคะทุกคน <laughs> มันเป็นคำที่แบบพูดไปแล้วจะตกใจมากเลย ตอนนั้นตอนที่เราได้เริ่มมาเรียนใหม่ๆ มาเรียน Deutschkurs ที่เยอรมันนะคะ ขึ้นไปที่ชั้นบนอาคารเรียนแล้วก็มีครูผู้ชายถามว่า Wie geht es dir แล้วเราก็แบบใส่ใส่หมวกเนาะ แล้วรู้สึกว่าแบบมันร้อนมาก ร้อนแบบเหงื่อ เหงื่อ เหงื่อไหล เหงื่อออกเลยนะคะ เราก็เลยพูด พูดออกไปว่า Ich bin heiß <laughs> อย่าไปพูดคำนี้เด็ดขาดนะคะ รู้สึกแบบมีอารมณ์ทางเพศอะไรประมาณนี้ <laughs> อย่าสะเว้าเด็ดขาด พูดคำว่า Mir ist heiß เอาไว้พูดกับที่รักก็พอนะคะ